เกิดอะไรขึ้นกับไฟเกมนี้ โอ้ย ออกหน้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันไม่มีป่ะ ใครมายืนชูมืออยู่หน้าร้านเราทุกคน What พี่เป็นใครครับหน้า เดี๋ยวก่อน โอเค สวัสดีทุกคนครับ ผมเคน Kenny Nice วันนี้เราอยู่กันในเกม The Yokai Shop แหมดูก็รู้ว่าที่ไหนนะ ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นขนาดนี้ มาเตือนว่าเขาไม่ใช่เซเว่นนะเขาเป็นซิกแทน โอเค เกมนี้จะเป็นเรื่องย่อๆประมาณว่าเราเป็นพนักงานอีกแล้ว ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ต้องมาเฝ้ากะตอนกลางคืน เกมผีมันก็ชอบเป็นเงี้ยเนาะ ตัวละครนี้จะต้องเฝ้ากะตอนกลางคืนตลอดตลอด ไม่เคยเจอผีตอนเฝ้ากะกลางวันบ้างเลยมาโอเคช่างมาเถอะบ่นไปก็ไม่ได้อะไร เริ่มเลยดีกว่า ว้าว แปรงฟันกินขนมปัง ทำสิ่งเดิมๆเหมือนทุกวัน โอเคเราน่าจะเป็น นักเรียนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเช่าอยู่หออพาร์ตเมนต์อย่างนั้นที่ต้องไปทำกะกลางคืน โอเคแล้วภาพมีความเป็นฟิล์มหนังนิดนึงนะ อาจจะมีซ่าๆแซ่ๆแสบตานิดนึงนะทุกคน เอาละถ้าเราต้องกินขนมปังใช่ไหมกินยังไงวะเนี่ยคลิกซ้ายอ่ะ โอ้ เสียงกินนี่เหมือนกินทั้งถุงเลยเนี่ย ไม่ได้แกะถุงเลยซ้ำมั้งนะ เอาละต่อไปเราต้องแปรงฟันใช่ไหม <laughs> ตื่นมากินก่อนแล้วค่อยแปรงฟัน ไม่รู้สิถ้าเป็นบ้านผมผมจะแปรงฟันก่อนแล้วค่อยกิน โอเคนี่ห้องน้ำเรา มีเครื่องซักอยู่ข้างในห้องน้ำแบบประหยัดประหยัด แม่แปรงฟัน เรียบร้อย เสียงแปรงไปที่หูซ้ายถ้าใครใส่หูฟังน่าจะได้ยิน เอาละเรียบร้อยแล้วไงต่อ ทำสิ่งเดิมๆในทุกวันนั่งฟังวิทยุไหม อุ้ยมีนิตยสารด้วยอะ เปิดวิทยุ ไม่ได้ ก็มีห้องครัวนะแต่ทำไมต้องกินขนมปังอะ เป็นผมจะทำอะไรกินมากกว่านะถ้ามีห้องครัวขนาดนี้ นะอุ้ย โอ้ซูมได้ด้วยทุกคน ซูมโดยใช้ลูกกลิ้งนะ โอเคแล้วเราต้องไปทำงานเลยหรือเปล่า สวัสดีครับ อ๋อน่าจะใช่นะ โอ้ มีเนื้อเรื่องย่อซะด้วย ชื่อทากายาชิ เฮ้ยฉันทากายาชินะอายุ19ปีกำลังเรียนอยู่คณะวิศวกรรมมหาลัยเกียวโตความฝันของฉันคือการได้เป็นวิศวกรที่จะได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆมากมายโอเคเป็นเด็กมีความฝันคนหนึ่งดีครับดี แต่เพื่อที่จะ support การเรียนของฉันฉันเลยเลือกที่จะทำงานกะกลางคืนกับร้านสะดวกซื้อแถวบ้านมันก็ไม่ได้เป็นงานที่ดูตื่นเต้นอะไรมากมายนะแต่ว่ามันก็ช่วยจ่ายค่าบิลค่าน้ำค่าไฟได้ดีเลยล่ะและอีกอย่างการทำงานตอนกลางคืนเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกมีสมาธิโฟกัสกับสมาธิจิตใจได้มากขึ้นด้วยอ๋อเลือกที่จะคนน้อยๆว่างั้นจะได้มีสมาธิ แต่ว่าไอ้ร้านค้าร้านเนี้ยมันเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาในระหว่างการถูกปล้นด้วย แต่มาพักหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะแบบโดยเฉพาะเวลาส่วนใหญ่อะเนาะ หมายความว่าไงว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่และส่วนน้อยคืออะไรอะ อย่าบอกว่าเราจะเป็นส่วนน้อยในคืนนี้หรือเปล่า เพราะว่าทุกๆวันนี้ร้านค้ามันชิลมากเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่างไปจากเดิมๆเท่าไหร่เลยอ๋อก็น่าจะชิลแล้วมั้ง เนอะอุ้ย อ๋อรถไฟเหรอ
まもなく
โอ้
6番線に快速青梅行きが参ります。
ฟังไม่รู้เรื่องเด้อครับ ว่าแต่รถไฟนี่เหมือนบ้านเลยอะ
危ないですから、黄色い線の内側まで
เขาคงจะประยุกต์เอาละมั้ง
お下がりください。
น่าจะบอกสถานีละมั้งผมไม่เคยไปญี่ปุ่นซะด้วยสิ โอ้ แต่ไม่มีซับให้ด้วยอะไม่รู้เรื่องเลย โอ้ว้าว โอเคเราลงสถานีแล้วมาลงที่ไหนวะเนี่ย ถ้าลงสถานีรถไฟมันไม่น่าไกลขนาดนั้นปะมันไม่น่าไกลความเจริญนะ อันนี้ทำไมดูทรงเหมือนอยู่ในป่าในเขาเลยวะเพื่อน โอ้ตายแล้ว เราร้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้จะว่าไป ทุกคนได้ยินเสียงเดินไหม เสียงเดินมันถี่มากเลยทั้งที่ความเร็วแค่นี้เหมือนวิ่งเลย เหมือนเท้าเราแบบขาสั้นมากต้องวิ่งทีๆอะไรเงี้ย อุ้ยอันนี้เป็นหลังร้านหรือเปล่าเนี่ย โอ้ถังขยะ น่าจะหลังร้านแล้วมั้งโอเคผมไปดูหน้าร้านก่อนแล้วกัน ไฟนี่ก็สว่างแค่เนี้ย ถามจริงเกิดเป็นไฟทำไมเนี่ยเสียชาติเกิดจัง มาอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าหน้าร้านใช่ไหม ว้าว นี่ไง ไม่ใช่เซเว่นแต่เป็นซิกอย่างนั้นเหรอ โอ้เดี๋ยวนะ มันเป็นคำว่า twelve กลับหัวใช่ไหม <laughs> six twelve อะไรเงี้ยมันเป็น twelve กลับหัวทุกคนเห็นไหมเนี่ย TWE นะ <laughs> ทำไมต้องกลับหัวอ่ะ ไม่เข้าใจ โอเคแล้วตรงนู้นมีอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ เอ้ยมันเหมือนจะไปได้อะ <laughs> โอเคไปไม่ได้ขอโทษ ว่าแต่ที่กดน้ำนี่มีอะไร mark เหลืองๆด้วยเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเติมของตอนนี้ อ๋อน่าจะเครื่องยังมีน้ำอยู่เลยไม่ต้องเติมใช่ไหม ฝั่งนี้ไม่มีโอเค มาเข้าร้านกันดีกว่าทุกคน สวัสดีครับ เจ้านายเพื่อนร่วมงานมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีเหรอ อีกแล้วเหรอ ทำไมเล่นเกมแบบนี้ต้องอยู่คนเดียวด้วยปกติร้านสะดวกซื้อเขาไม่น่ามีพนักงานคนเดียวปะ มันต้องมีคนอย่างน้อย2คนดินั่นแล้วเนี่ย โอ้ my god ภาษาเขียนซะด้วยโอ้โหตายแล้วผมอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องแล้วทุกคนนะ <laughs> ผมจะพยายามแกะนะ ข้อแรกน่าจะประมาณว่าให้ไปรื้อของหรือเปล่าที่ mark สีเหลือง เพราะว่าอันที่2คือให้เอาของไปเติมที่ mark สีเขียว อันที่3เอาขยะไปทิ้งอันที่4ทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหม จากน่าจะ The Manager หรือเปล่า มันไม่ชัดเท่าไหร่นะ โอเคผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ พยายามแกะเท่าที่แกะได้แล้ว มาก่อนที่เราจะทำอะไรผมว่าเราควรสำรวจก่อนนะจุย เอ๊ะ ผมได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ เอ๊ะหูฝาดหรือเปล่า นี่ไงมาร์ค อ๋อแล้วนี่อ๋อนี่ต้องเติมอันนั้นก่อนป่ะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> ต้องลงชื่อก่อนหรือเปล่าตอกบัตรตอกบัตร มาตอกบัตรด้วยการคีย์ข้อมูล ปิ๊กบอง โอเคครับ แล้วขยะนี่คืออันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงโอ้ ขยะทะลุกำแพงได้ โอเคเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้วกันอันดับแรก ถ้านี่เป็นหลังร้านใช่หรือเปล่าที่เราเชื่อมเมื่อกี้ใช่หรือไม่ นี่ไงทางเชื่อมกัน โอ้ยมีดาดฟ้าด้วยว่ะทุกคนเราขึ้นได้หรือเปล่า โอเคไม่น่าได้ เฮ้ยเดี๋ยวมีลูกค้าเหรอเดี๋ยวติดฮัลโหลลูกค้าครับผมมาแล้วโอ้ ไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลูกค้ามาเอ๊ะผมเห็นชุดลูกค้ามันแปลกๆเอ๊ะนี่เขายืนหันหน้ามาหาเราหรือว่าเขายืนกับหลังวะน่ะทำไมมันเหมือนเด็กไทยอยู่ข้างหลังฮะ เดี๋ยวก่อนเขายืนทำอะไร What the ทำไมชุดคุณลูกค้ามีเน็กไทอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับเนี่ย โอ้ตัวสูงมาก สวัสดีครับ อะไรอะ สแกน QR code เหรออ่ะหุย ขอบคุณที่มานะครับขอให้เป็นคืนที่ดี ครับผม โชคดีนะครับโอเคลูกค้าคนแรกมาแล้วว่ะ ไปทิ้งขยะต่อดีกว่าทุกคน ทิ้งขยะกันดีกว่านะจึ๊บไป รีบไปรีบไปก่อนที่จะมีลูกค้ามาอีก ทิ้งในถังหรือว่าวางข้างๆวะลองในถังก่อน โอ้ทิ้งในถังเลยโอเคโอเค มาจ้อยโอ้โอ้ What the กาจะเดินวางเงียบๆเมื่อกี้ <laughs> เอาเลยเหรอใจเย็นนะเพื่อนนะ ขอก่อนจะทำอะไรตูขอตูทำหน้าที่เสร็จก่อนได้ไหมเดี๋ยวโดนเจ้านายด่า มาทิ้งขยะถุงที่2ก่อนนะอย่าเพิ่งมีอะไรมาบีบคอตูหรือว่ากระชากหัวตูอะไรงั้นไม่เอา มาทิ้งขยะเรียบร้อยผมว่าน่าจะต้องเอาของไปเติมเลยหรือเปล่านี่ไง มาร์คเขียว โอ้นี่เหรอ ว้าว โอเคน่าจะเอาไปเติมที่ shelf เลยหรือเปล่า ลองดูนะ แล้ว shelf อันไหนวะเนี่ย เอ๊ะทำไมมี mark เหลืองอยู่อีกอะ คืออะไรเอ่ย โอเค อ๋อน่าจะรื้อของหมดอายุหรือเปล่า อ๋อก็ต้องมีขยะเพิ่มอีกทีเนี่ยโหตายแล้วงั้นผมขอรื้อขยะก่อนแล้วกันค่อยเติมของนะ มา นึกว่าหมดแล้วไงมันมีอีกโถย แมปนี่ไปเอาไปรวมมันก่อน วาง ไหนมีอีกไหม รื้อของเว้ยนี่มาเขียวโอเคน่าจะต้องเติมของนะ จุ้ย เดินผ่านแล้วตกใจ อุ้ยโอ้โห mark สีนี้สีซีดมากแทบมองไม่เห็นบ้าไปแล้ว มาเราเอาขยะไปทิ้งก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าเข้ามามันจะดูไม่ดีเนาะ ว่าแต่จะมีลูกค้าอีกไหมเนี่ย หรือไม่ก็คนต่อไปจะไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นฆาตกรโรคจิตแทน ว่าไม่มีหรอก ร้านออกจะ อยู่กลางป่าขนาดนี้ <laughs> จะว่าอยู่ในเมืองก็ไม่ใช่ด้วยนะ โอเคชึบ4ถุงครบหรือเปล่าน่าจะครบนะเท่าที่เดินดูที่เชลเมื่อกี้ มาต่อไปก็ไปเติมของดีกว่านะ เติมของครับเติมของว่าแต่อันนี้คือของตรงไหนวะ รู้ว่าใช้ตรงไหนก็ได้หรือเปล่า อ่ะอันนี้ใช่หรือเปล่า โอ้ยใช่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 โอเคมาแล้วก็เหลืออีกเชลหนึ่งใช่ไหม นี่เชลนี้ น่าจะเป็นกล่องที่อยู่ในโกดังเก็บสินค้าหรือเปล่า อุ้ยเปิดหลังบ้านไว้น่ากลัวจัง ไม่ใช่หลังบ้านหลังร้าน เปิดไว้น่ากลัวนี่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 เจอแล้ว มาเลย เอาของไปเติมกันดีกว่า แล้วก็ตู้กดน้ำหน้าร้านไม่ต้องเติมใช่ไหมเพราะว่าเหมือนมันพูดว่าไม่ต้องเติมนะ อาจจะไม่ค่อยมีใครกินน้ำแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน มา ใส่ครับ โอเคเรียบร้อย แล้วอะไรต่อ ล้างห้องน้ำหรือเปล่า แล้วห้องน้ำอยู่ไหนวะ ห้องน้ำอยู่หน้าร้านหรือเปล่า เอ๊ะหรือห้องนี้ สวัสดีครับ ฮัลโหล มีคนอยู่หรือเปล่าเจ้านายเพื่อนร่วมงานเอ๊ะ ไม่เข้าได้เลย เอ๊ะ รู้ว่าต้องไปหากุญแจหรือเปล่า ขยันเดินผ่านซะด้วย <laughs> เอาไว้เสียวเล่นๆมาต้องมีกุญแจหรือเปล่ากุญแจห้องน้ำเอ๊ะไม่สิ มันเป็นห้องน้ำมันต้องเข้าได้ทุกคนปะมันจะมีกุญแจทำไมอ่ะ <laughs> ไม่น่าคิดเยอะเลยครับ โอเคว่าแต่ ข้างนอกมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ออกมาท้าสักหน่อย มีหรือเปล่า ไม่มีลูกค้าเพิ่มเลยเหรอ มีลูกค้าคนเดียวเองอะ กดน้ำกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้ โอเคแล้วเราจะเข้าห้องน้ำยังไงอะทุกคน หรือว่าต้องหากุญแจจริงวะ เฮ้ย เดี๋ยว วอด ห้องน้ำเปิดเองทุกคน เอาแล้ว เริ่มแล้วหรือเปล่า ทำไมเปิดเองล่ะเพื่อนระบบอัตโนมัติหุย หรอ ซ่อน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  ซ่อนซ่อนเต็มไปหมดอะไรวะน่ะ ทำไมต้องซ่อนนะจะมีอะไรมาเหรอ ทำความสะอาดขอเช็ดหน่อยแล้วกันนะครับ ขอเช็ดเอาเยอะโอ้โอ้ยโอ้ยหัวฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วโอ้ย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 เสียงโอ้ โอ้ เออ ฮะ วัดทำไมทุกอย่างเป็นสีแดง แล้วใครเคาะประตูเมื่อกี้ ผมไปนะ เฮ้ย <laughs> อะไร What อ๋อ แล้วทำไมโลกกลายเป็นสีแดงทุกคนเกิดอะไรขึ้นไฟไว้ โทรศัพท์มา อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมไฟดับมันก็ไม่ดับนะมันก็เปิดอยู่ทำไมไม่สว่างวะ เกิดอะไรขึ้นกับไฟเกมนี้โอ้ย ออกหน้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันไม่มีป่ะ ใครมายืนชูมืออยู่หน้าร้านเราทุกคน What พี่เป็นใครครับหน้า เดี๋ยวก่อนหรือว่าเราข้ามมิติหรือเปล่าวะ นี่มันใช่มิติที่เราอยู่หรือเปล่าเพื่อน ฮัลโหล โอ้ เอาแล้ว โอ้ทุกอย่างกลายเป็นสีแดง แล้วโทรศัพท์มันวางไปแล้วผมรับไม่ทัน ต้องรับหรือเปล่า ไหนอะ
Sunday, 11:05 a.m.
วันอาทิตย์ เวลาสักอย่าง ฮะ
Sunday, 8:33 p.m.
8:33 8:33อะไรอ่ะ ฮะ รหัสเหรอ มันบอกเวลาเราอะวันอาทิตย์ตอนเวลา 8:33ทำไมอะ คืออะไรเหรอเฮ้ยมันยังอยู่เลยนะไอ้นั่นน่ะ ดูดิ มันจะทำอะไรแล้วเปล่าวะ แล้วยังไงเราโทรอีกทีได้ไหม เอ้าเราต้องทำอะไรวะเนี่ย โอเคอันนี้ไม่เปลี่ยนวะ แล้วไงผมควรทำอะไรเหรอ ออกไปดู ได้ไหม เฮ้ยอะฮะวัดอะไร เดี๋ยวก่อนเฮ้ย วัด เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรฮะ พระเจ้าฉันต้องโทรเรียกตำรวจวัดอะไรเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะมันที่ประตูนี่เหรอเอ้า เอาผมพลาดหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ ยังอยู่เปล่า ยังอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมไม่ทันเห็นอะคืออะไรเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะผมว่าผมพลาดแน่เลยวะ <laughs> มันอาจจะเกิดที่ประตูนี้แต่คอผมมันล็อกไงเมื่อกี้ผมหันทางนู้นอยู่ โอ้ตายแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมา คืนให้แล้วกันนะ แต่ตอนนี้ต้องโทรเรียกตำรวจก่อนมา มันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นนะพลาดเลย
911, what's your emergency?
911ค่ะมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหยังไม่ทันพูดเลยรถตำรวจก็มาแล้ว <laughs> มุ้ยมาไวมาก แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เจออะไรหรือเปล่า เสียงมันเหมือนแกรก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 เหมือนอะไรหักสักอย่างอะหรือไม่ก็เสียงบิดสักอย่าง อะไรไงวะเนี่ย ฮะ เอ้า จบแบบนี้เลย ถามจริง โอเคมาทุกคนในเมื่อเมื่อกี้เราพลาดไปคราวนี้ผมจะมาชดเชยให้แล้วกันนะมา เรารับโทรศัพท์อันนี้เรียบร้อยละคราวนี้ผมจะหันหน้าตรงไปทางนี้มาแล้วเรามาดูกันว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เมื่อกี้พลาดไปเสียดายเลยมา ดูเลยครับ มา เฮ้ยเดี๋ยว What เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันพี่คนที่มาซื้อของเราหรือเปล่า เฮ้ยใส่สูทเนคไทเหมือนกันเลยครับ หรือว่าคนที่เรารับซื้อเมื่อกี้คือพี่คนนี้ที่ตายไปแล้ว โอ้ my god สยองขึ้นมาทันที <laughs> โอเคนะเอาเป็นว่าครบแล้วหรือเปล่า
911, what's your emergency?
อ่ะโอเคครับ อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะ อ่ะโอเคก็ผมก็จบเรียบร้อยสำหรับ The Yokai Shop เนาะ โดยรวมผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากนะเกมนี้ แต่ก็โอเคก็ไม่ได้แย่มากสไตล์เกมอินดี้เนาะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็จบอ้วนๆสั้นๆไปหน่อย ก็คือไม่ได้เฉลยให้เราฟังด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็แค่เหมือนบอกว่าเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเนี้ย อ่ะก็ถ้าดูแล้วชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและร้าน Six Twelve ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย